สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับสำหรับวิดีโอนี้เราจะมาอัปเดตในส่วนของแอปพลิเคชันนะครับที่ ผมได้รีวิวไปเมื่อคืนนะเมื่อคืนก็ได้ทำการรีวิวในส่วนของแอปพลิเคชันมาใหม่ที่มีชื่อว่า Bubble Kaboom นั่นเองนะครับวันนี้เราจะลองถอนวันนี้เราจะมาอัปเดตในส่วนของการหาเงินหรือการถอนเงินในอีกวิธีหนึ่งนะครับเมื่อคืนนะครับใครที่ทำตามใครที่สมัครตามผมนะใครที่ดาวน์โหลดนะครับก็จะได้รับเงินทุกคนนะประมาณ1บาทเนาะก็คือว่าแค่เรากดดาวน์โหลดแล้วก็กดใช้งานเล่นเกมไม่ถึง1นาทีเนาะเราก็สามารถที่จะถอนเงินได้เลยนะประมาณ1บาทนะครับ1บาท.05 สตางค์ทุกคนนะก็วันนี้นะผมก็มีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของการหาเงินจากแอปพลิเคชันนี้เนาะผมก็ได้ถอนไปแล้วนะประมาณ88บาทเนาะแล้วก็เดี๋ยวก็จะถอนประมาณ15บาทเนาะก็รวมทั้งสิ้นอยู่ที่ประมาณ113บาทด้วยกันนะครับซึ่งแอปพลิเคชันนี้นะผมบอกเลยว่าไม่ต้องลงทุนนะครับเราทำเงินได้ฟรีนะครับถ้าเราจะแนะนำคนมาเล่นแอปก็จะทำให้เราได้รับรายได้เยอะถ้าเราเล่นคนเดียวก็สามารถถอนเงินได้จริงเหมือนกันนะครับโอเคเดี๋ยวเรานะครับไปรับชมในส่วนของการอัปเดตในครั้งนี้กันเลยนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่มีแอปพลิเคชันนี้นะผมก็ให้คนนะกดลิงก์ที่อยู่ที่คอมเมนต์ปักหมุดนะที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เนาะผมจะทิ้งลิงก์ไว้เนาะคุณก็กดเข้ามานะครับผมก็จะบอกว่าแอปแจก True Money Wallet นะ115 บาททุกคนนะก็ชื่อว่าแอป Bubble Kaboom ทุกคนนะคุณก็กดลิงก์มาก็จะมาที่หน้านี้นะให้คุณทำการกดติดตั้งนะครับตรงนี้นะมันจะมีให้เราติดตั้งก่อนนะแล้วก็แอปนี้นะคุณก็มาดูด้วยนะครับว่ามีการดาวน์โหลดเท่าไหร่ตอนนี้มีการดาวน์โหลดอยู่ที่ 100K หรือประมาณ 100,000 ครั้งด้วยกันนะครับเกี่ยวกับแอปนี้ก็คือเป็นแอปในส่วนของการเล่นเกม Bubble Kaboom Match 3 เกมฟองสบู่สุดน่ารักที่จะทำให้คุณสนุกอย่างจุใจเนาะ Bubble Kaboom วิธีการเล่นที่แสนจะง่ายได้แต่ได้รับความสนุกอย่างจุใจนั่นเองเนาะแล้วก็มีรางวัลเซอร์ไพรส์มากมายอันนี้แหละนะครับรางวัลที่เขาจะเซอร์ไพรส์ให้เราก็คือเป็นเงินนั่นเองนะครับผม ก็สำหรับแอปพลิเคชันนี้สำหรับคนที่จะเล่นนะต้องใช้เวอร์ชัน Android ตั้งแต่ 5.0 ขึ้นไปนะครับมียอดดาวน์โหลดอยู่ที่ 100,000 ครั้งอัปเดตล่าสุดวันที่ 8 เมษายน 2565 นะครับเวอร์ชัน 1.0.5 นะครับโอเคถ้าเรานะครับดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วให้เรากดคำว่าเล่นตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเคทุกคนนะผมก็กดคำว่าเล่นเข้ามาแล้วแล้วก็กดคำว่าเล่นต่อนะครับอันนี้คือเป็นหน้าตาของแอปนะครับตรงนี้เป็นในส่วนของการตั้งค่าเนาะก็จะมีการตั้งค่าตั้งแต่ในส่วนของปิดเสียงระบบสั่นนะครับนโยบายความเป็นส่วนตัวก็อ่านด้วยตรงนี้ถ้าเราอยากรู้ว่ามีนโยบายอะไรบ้างเงื่อนไขการใช้บริการเขาเก็บอะไรบ้างเนาะภาษาเราสามารถที่เปลี่ยนภาษาได้ก็จะมีภาษาไทยอังกฤษจีนบาฮาซออินโดนีเซียโปรตุเกสนะครับแล้วก็น่าจะเป็นรัสเซียนะฟิลิปปินส์นะครับแล้วก็มาเลเซีย Español ก็คือภาษาสเปนนั่นแหละเนาะ แล้วก็ภาษาไทยภาษาเวียดนามแล้วก็ภาษาสิงคโปร์รู้สึกนะ แล้วก็จากนั้นก็เราก็ปิดไปแล้วก็เลือกภาษาเลยเนาะแล้วก็กดคำว่าเล่นไปนะครับ เมื่อเรากดเข้ามานะครับอันนี้คือเป็นยอดเงินนะที่มันโผล่เข้ามาอันนี้แหละที่ผมบอกเมื่อกี้ว่าเป็นการหารายได้อีกช่องทางหนึ่งนะครับวันนี้ผมก็ลองถอนไปแล้วอยู่ที่ 88.5 บาทนะครับผมนะก็ได้รับเงินเป็นที่เรียบร้อยทุกคนนะก็ระบบก็ชำระเงินในวันที่3เดือน5ปี2022นะครับวันนี้ก็ตอนนี้ก็จะถอนอีก15บาทนะครับก็กดถอนไปเลยเนาะเรามาดูกันว่านะมีคนนะครับ ไม่ใช่มีคนดิมีเงินเข้ามานะครับเร็วหรือเปล่านะครับก็รอดูนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14เอาเป็นว่าเรามาดูที่นาทีดีกว่าเนาะตอนนี้ผมถอนที่เวลา 3:21 นาทีแล้วตอนนี้เงินยังไม่เข้ามานะครับทุกคนนะก็ นี่เลยเนาะอ๋อการชำระเงินล้มเหลวทุกคนนะ ก็ไม่แน่ใจว่าทำไมถึงล้มเหลวทุกคนนะครับ เรากดใหม่ได้หรือเปล่าเอาไม่ได้ทุกคนนะ ผมเพิ่งเป็นนะครั้งแรกเลยทุกคนนะผมได้ตอนเช้านะผมได้ถอนไปทุกคนแล้วก็เงินเข้าเลยนะตอนนี้ผมถอนไปนะเมื่อผ่านไป4ชั่วโมงที่ผ่านมาตอนนี้การชำระเงินล้มเหลวนะแล้วก็มันไม่ได้ให้เงินคืนด้วยทุกคนนะครับระบบไม่ได้คืนเงินด้วยอันนี้คือใครเป็นบ้างเนาะก็ฝากกดคอมเมนต์ให้ด้วยทุกคนนะโอ้โหนะอันนี้ก็คือว่า เสื่อมเสียเลยทุกคนนะเป็นแอปใหม่ด้วยนะเป็นแอปใหม่ด้วยที่ผมเพิ่งรีวิวไปนะครับแล้วก็เกิดอาการแบบนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะผมนะสำหรับคนที่เป็นสายเชิญนะครับผมนะแต่ว่าใครเคยถอนครั้งแรกแล้วก็เข้าเหมือนผมบ้างก็ คอมเมนต์บอกกันด้วยแล้วกันนะครับตรงนี้ผมก็อยากทราบเหมือนกันว่าเป็นผมคนเดียวหรือเปล่านะตรงนี้นั่นเองเนาะที่เป็นแบบนี้นะครับ หรือว่าเรายังไม่ได้อัปเดตอะไรหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ในส่วนของการหมุนสปินนะครับตรงนี้นะผมก็หมุนแล้วนะครับแล้วว่าได้รับในส่วนของเป็นเพชรนั่นเองทุกคนนะอันนี้ก็ยังไม่รับในส่วนของการชำระเงินนะครับโอเคเดี๋ยวเราเล่นกันต่อนะครับผม เดี๋ยวผมไปดูในส่วนการอัปเดตกันก่อนดีกว่านะครับ ผมมาดูทุกคนนะในส่วนของการอัปเดตก็ไม่มีการอัปเดตเกิดขึ้นตรงนี้นะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรทุกคนนะก็ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวเราเล่นกันต่อดีกว่านะครับแต่ว่าก็น่าเสียดายในส่วนของการถอนเงินเมื่อกี้นะตั้ง15 บาทเลยทุกคนนะก็กว่าจะ หาได้ตรงนี้ก็คือว่าเป็นการหาจากการที่การแนะนำนั่นเองเนาะกว่าที่เราจะแนะนำนะให้คนมา สมัครผ่านลิงก์ของเราแล้วมันก็ใช้นะครับในส่วนของ skill นะครับเยอะพอสมควรนะครับ ใครที่เป็นสายแนะนำนะครับก็ต้องขออภัยด้วยในส่วนนี้ก็อยากให้ทุกคนนะตรวจสอบด้วยนะว่าเป็นอาการเหมือนผมหรือเปล่าในส่วนนี้หรือว่าเป็นผมคนเดียวนะถ้ายังไงก็คอมเมนต์บอกกันด้วยเนาะในส่วนของวิธีการอื่นๆยังสามารถหาเงินได้หรือเปล่าเดี๋ยวผมจะลองดูนะอันนี้ผมจะลองหมุนสปินกันก่อนนะครับ โอเคทุกคนนะครับวันนี้ผมก็หมุนอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ได้รับเป็นเพชรอีกแล้วนะยังไม่เคยได้รับเป็นเงินอีกนะครับในส่วนของเกมนี้เท่าที่ผมหมุนมาเนาะ ถ้า เดี๋ยวผมขอเล่นไปก่อนแล้วกันเนาะถ้ายังไงนะผมว่าผมก็จะมาสรุปอีกทีหนึ่งนะว่ามันเป็นที่การตั้งค่าของเขาหรือเปล่านะครับ โอเคทุกคนนะครับผมนะก็ตอนนี้นะผมก็เล่นไปนะครับแล้วก็เมื่อกี้มีโฆษณาขึ้นเข้ามานะครับผมนะผมก็ คิดว่านะครับในส่วนของแอปพลิเคชันนี้นะน่าจะเกิดการบั๊กอยู่นะในส่วนของการถอนเงินนะครับเดี๋ยวเรานะครับต้องรอดูนะครับประมาณ 1-2 สัปดาห์ด้วยกันนะครับว่าแอปนี้น่าจะยังไปต่อหรือว่าต้องพอแค่นี้นั่นเองนะในส่วนของการ แนะนำหรือในส่วนของการโปรโมทให้คนเข้ามาเล่นแอปพลิเคชันนะครับผมนะก็ในส่วนของวงล้อเสี่ยงโชคนะถ้าโดยทั่วไปถ้าเราเล่นเกมนะคุณก็น่าจะรู้นะว่าครั้งแรกที่เราวงล้อไปมักจะได้เงินสดนะแต่ว่าตั้งแต่เมื่อคืนที่ผมรีวิวไปนะผมก็ไม่ได้เงินสดก็จะเป็นในส่วนของเพชรมากกว่านะครับเดี๋ยวผมจะลองอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับผม มาดูกันว่านะครับผมนะรอบนี้ผมได้เป็นเพชรอีกแล้วทุกคนนะก็เขาน่าจะล็อกแล้วแหละทุกคนนะก็คือเขาน่าจะล็อกให้ได้เป็นเพชรไม่ได้เป็นเงินทุกคนนะครับผมนะก็ตอนนี้ก็อยู่ในเลเวลที่8แล้วทุกคนนะครับ ก็เปิดอีกดูอีกทีนึงก็เป็นการชำระเงินล้มเหลวเหมือนกันเลยนะครับ โอเคทุกคนนะผมนะก็สำหรับแอปพลิเคชันนี้เนาะก็ผมสรุปแล้วกันเนาะว่าของผมนะผมขอสรุปของผมก่อนนะครับว่าของผมนี้นะผมก็ได้ถอนเงินในส่วนของ ผมข้อสรุปนะในส่วนของผมเองแล้วกันเนาะหนึ่งก็คือในส่วนของเมนูนี้เมื่อคืนผมบอกแล้วว่าไม่ต้องเล่นเนาะส่วนเมนูของการแนะนำเพื่อนนะหรือเป็นการเชิญคนมาเล่นแอปนะครับก็นะครับอย่างแรกเลยนะก็คือถอนเงินได้ครั้งแรกเนาะส่วนขั้นที่2ก็คือว่าถอนเงินไปการชำระเงินล้มเหลวนะผมก็ให้ในส่วนนี้คือ 50-50 ก่อนนะเผื่อว่าเขากำลังอัปเดตนะครับส่วนการแลกเหรียญตรงนี้นะครับผมนะก็ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าไม่ใช่การแลกเหรียญคือการแลกเพชรเนาะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าจะได้แลกครบหรือเปล่านะเพราะว่าเราต้องสะสมประมาณ100เพชรขึ้นไปนะครับตรงนี้เรื่องซึ่งนะมันต้องใช้เวลาเหมือนกันในส่วนนี้ถ้าผมได้ถอนเงินในส่วนของเพชรเมื่อไหร่ผมก็จะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับตรงนี้นะถ้าถอนได้จริงก็โอเคเลยแล้วกันนะแต่ว่าจะบอกว่าการถอนเงินของการแลกเพชรคือมันได้น้อยมากแต่ละครั้งในการที่เราดูวิดีโอนั่นเองเนาะแต่ว่าวิดีโอโฆษณามันขึ้นเยอะมากนะครับส่วนของการอันนี้เนาะก็คือเป็นเมนูของการแลกนะครับในส่วนของคำเลเวลเนาะแลกเลเวลแหละเนาะคือว่าถ้าเราเล่นจนถึงเลเวล400นะเราจะรับเงินนะตรงนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าจะได้รับเงินถึงหรือเปล่าตรงนี้นะครับก็สุดท้ายก็คือในส่วนของเมนูของการสะสมเหรียญนะครับวันนี้ผมก็ได้นะครับได้ถอนไปนะแต่ว่าที่จริงนะผมไม่ได้ถอนนะ แล้วก็เงินก็เข้ามาตอนไหนผมก็ไม่ได้ทราบเหมือนกันนะเพราะว่าผมยังไม่ได้ถอนนะที่จริงก็คือผมรีวิวไปเมื่อคืนเขาบอกว่า เรานะสามารถถอนได้วันนี้ แต่ว่าพอผมเปิดเข้ามายังไม่มีเมนู ยังไม่มีปุ่มให้เราถอนเลยนะครับ ซึ่งก็เป็นข้อผิดพลาดเนาะสรุปว่าแอปพลิเคชันนี้นะน่าจะทำเงินนะครับจากการที่เรานั้นนะครับแนะนำเพื่อนนะครับ 50%เองนะที่ผมให้นะเพราะว่าผมถอนไปครั้งแรกแล้วก็ได้ครั้งที่ 2 คือได้ ครั้งที่ 2 ไม่ได้นะแล้วก็ ในส่วนของการนะครับ สะสมเพชรนั่นเองทุกคนนะที่เราสามารถที่จะถอนเงินได้เนาะเพราะว่าเมื่อคืนนะก็ได้ถอนเงินไปในส่วนนี้คือ1ครั้งที่เขาให้มา1บาทนั่นเองทุกคนนะ ถ้าผมถอนอีกที่หนึ่งได้นะผมก็จะมารีวิวอีกที่หนึ่งเนาะในส่วนของอื่นๆนะผมคิดว่านะครับโอกาสที่เราจะทำเงินจากแอปนี้ก็ค่อนข้างที่จะยากเหมือนเดิมทุกคนนะก็ประมาณนี้ผมคิดว่าให้เปอร์เซ็นต์กับแอปพลิเคชันนี้ประมาณ 30% นะที่เขาจะจ่ายในส่วนของคะแนนอื่นๆนะเพราะว่าตอนนี้เริ่มมีอาการตุกติกแล้วทุกคนนะจากการที่เราหมุน spin ไปเมื่อกี้แล้วก็ที่ผมเล่นที่ผ่านๆมานะมันไม่เคยตกที่เป็นเงินนะครับมันตกที่เป็นเพชรนั่นเองทุกคนนะก็ใครนะได้รับอะไรยังไงบ้างก็คอมเมนต์นะบอกกันได้ใต้คลิปวิดีโอนี้แลกเปลี่ยนกันนะครับเกี่ยวกับแอปนี้นะที่มีชื่อว่า Bubble Kaboom นั่นเองทุกคนนะก็สำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ